สวัสดีครับพบพ้อกันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรพี่น้อง ชมพู่บุตร ตลาดงัว ทางเขาก็ตรงไปก็เป็นตลาดควายอะพี่น้อง กันเลี้ยวซ้ายก็เป็นงัว พิกัดก็อยู่ร้อยเอ็ดแหล้วพี่น้อง ตลาดเพิ่งก็เปิดทุกวันเสาร์ แต่ว่างัวควายเขาวันศุกร์ได้พี่น้องส่งบ่ายๆวันศุกร์เขามาเลยขันอยู่ไกลก็มาเด้อพี่น้อง ประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 เวลาประมาณ 6:54 แล้วพี่น้อง อ่ะส่วนนี้สิเป็นทางเขา เลี้ยวซ้ายมานี่ กะงัวกะอยากไข่แน่เนาะจะพี่น้องเนาะอ่ะติดตามชมเด้อพี่น้อง ให้ไป นั่นเนาะ ไปร้านไม่ได้แม่นี่
โอ้ยขาย28
28,000ไป28,000แล้วไปดูกี่ตัวนี่แม่นี่
ได้
ไปดูตัวหนึ่งเนาะลูกแรก ผสมไปนี่ ท้องว่างเนาะ28,000พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเดี๋ยวมีเบอร์โทรปะ
มีครับ 085
เอา 085
00
00
77
77
419
419 28,000โทรเข้ามาพี่น้องลูกหนึ่งการผสมไม่คือลูกสองพี่น้องเมืองรายละเอียดอีกทีนึงนี่พี่น้องเขากับประมาณนี้แล้วพี่น้อง งัวไทยเฮาไทยใหญ่ สูง147ขึ้นเนาะที่750อาจจะได้พี่น้องนมซี ลางน้ำนึ่งก็งามพี่น้องผู้ใดสนใจเห็ดแม่พอบอกว่าแม่พันธุ์ก็โอ้ตัวนี้ละแม่น ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องตะกี้มันก็โอ้แพงเด้อพี่น้อง หางก็เลยเขาอยู่พี่น้องหางเลยอยู่ นี่เขาพุ่นโอ้หางก็งามพี่น้องหางก็เป็นพวงดีอยู่ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องตัวใหญ่ดีแม่สาว28,000นะ สนใจก็ถามกันไปมาสบอีกงามอีกแม่หนึ่งพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็งามพี่น้องแม่ลูกบ่นี่ เปิดหลายไปไหนพี่นี่ ถ่ายใหญ่พี่น้องตัวนี้ถ่ายใหญ่ แม่ลูกบ่นี่มันเปิดหลายไปไหนสวัสดีครับพ่อหนอมแม่นบ่นี่
แม่มาต้องได้มาซื้อ
บ่ เนาะป้าเป็นบอกโทรศัพท์อยู่พี่น้อง เปิดเจ้าบาทเนี่ยอ้าย เบอร์เจ้าบาทพ่อหนอม
ไป 95 95
95,000 โอ้หนังงามเลยเนาะพ่อหนอมเนาะ
ครับ ครับงาม
ตัวใหญ่แม่สูง147ได้เนาะ
แต่รุ่นนี้แต่ก่อน200,000รุ่นนี้
ฮะ
200,000แต่ก่อนครับ
แม่นอยู่200,000ได้นี่พี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว95 เนาะพ่อหนอมเนาะ
เดี๋ยว 95 เออ
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่เราเป็นลูกผู้ใดหูวะนี่
ลูกเขาปอด
ลูกออฟฟอร์ดอีกต่างหากนะ
ครับแม่ก็ผสมแล้ว
แม่ผสมอีกแล้วซื้อ2ได้3นี่ผสมยังไงลูก แม่เรา
สมพ่อไหนก่อน ผสมไม่พ่อไหน
ผสมช็อกโกแลตไว้ได้เข้า2 เดือนแล้ว
ช็อกโกแลตคือกัน เอาเบอร์โทรมาพอให้
087ครับ
087
2378
2378
145ครับ
145โทรเข้ามาเด้องัวมาใส่ครับ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะอยู่ขอกอยู่ฟาร์มก็มีตัวแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ใดอยากไปหาขอกหาฟาร์มเราก็โทรบอกกับเพิ่นไปโดดเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
แต่ว่านี่ตอนนี้เดินทางมันก็สิได้ขายของเพิ่นนี่เด้ อันบ่ได้ขายก็โทรเช็คไปเอาพี่น้องตะกี้เพิ่นว่า200,000ไปเด้พี่น้อง แต่ว่าซื้อ2ได้3ลูกตัวใหญ่ดีลูกก็งามพี่น้องลูกก็งาม สีได้ ตะกี้นี่งัวลำแสนเด้อนี่ตัวนี้พี่น้องเครื่องน้ำล่างน้ำนึ่งก็งามอยู่ เครื่องครบแล้วพี่น้องเครื่องครบหางก็โอ้หางก็เป็นพ่วงงามเลยพี่น้องหางเป็นพ่วงงามเครื่องใหญ่ โอ้เครื่องใหญ่ โทรเช็คโทรถามพอให้เพิ่นไปพี่น้อง ตัวงามๆพี่น้อง สวัสดีครับเปิดจักบาทนี่ครับนี่สวัสดีครับเปิดจักบาทนี่พ่อให้นี่
8,000พ่อ
18,000อ่ะ
28
28,000นี่28,000สูงหลายปานใดนี่28,000นี่
ก็เบิ่งเอาครับพ่อ
145ได้เนาะ45ได้พี่น้อง45นี่พี่น้องตัวใหญ่หนานั่นก็งามดีอยู่เครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำพุ่น ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง28,000เนาะเอาเบอร์โทรมาเลยครับพ่อหน่อย ของพ่อหนอมบ่ อันนี้ก็แม่นบ่ อันนี้ก็แม่นอันนี้ยักบาทนี่ อันนี้27,000นี่โอ้ตัวงามเลยพี่น้องตัวงามซ้ำกันเลยนี่ แม่สาวเนาะแม่สาวเนาะอันนี้ก็แม่สาวคือกัน เอาเบอร์โทรมาได้ครับ27,000นี่
ขอแห้งถือไว้จะเข้าในเจ็บรถบาทตัวแน่
เอาเบอร์โทรนะ เบอร์โทรมีบ่ เอาเบอร์โทร เอาโอ้โอ้โอ้เอาบ่ไปยังพี่น้องบ่ไปยัง เราก็ที่เมียนของ
นี่ก็รถอยู่
โอ้เรากำลังเมียนรถเนาะ เอาบ่ไปยังบ่ไปยัง นี่ตัวใหญ่งามผู้ใดสนใจคว้างงัวมาใส่นี่พ่อ
ผมมาล่าใส่ครับ
กรมมาลาใส่กาฬสินธุ์เนาะนี่งัวกาฬสินธุ์บ้านใดก่อน
บ้านโนนไห้ครับ
บ้านหนองไห้เนาะผู้ใดสนใจก็ ติดตามเพิ่นไปพี่น้องเอาบ่ไปยังมันพ่อมัน อันนี้ของพ่อหนอง พ่อหนอมไม่บาทนี่พ่อหนอม
65ครับ
นี่ 65,000แม่ลูกนั่นเนาะลูก
แม่ลูก แม่ผสมแล้วใส่
ผสมยังไว้
ช็อกโกแลต
ใส่ช็อกโกแลตไว้พอนะนี่ผสมใส่ช็อกโกแลตด้วย
แม่ F1
แม่ F1 แล้ว
ครับมีใบมีหลอดหมด
ลูก สองตัวนี้ทองเนาะ
ครับ
จะบาทก็60,000ไทย
65,000
65,000เบอร์โทรพ่อหนอมเนี่ย
064
064
651
651
3368
3368โทรมาพ่อหนอมเนาะสารคามเนาะ
จะแยกแม่แยกลูกก็ได้ครับ
แยกลูกก็ได้เนาะเอาเนี่ยมึงรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้องสูง 105 ได้พี่น้อง
ลูกตัวลูก ฟอร์ด
ลูกออฟฟอร์ดไปนะนี่ลูกออฟฟอร์ดพี่น้องคือว่าพี่น้องลูกออฟฟอร์ดคือว่า มึงเอาคุณติดเอฟติดยัง นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อแต่ว่าพ่อหนอมหมันเนี่ยตัวบ่หันมาเศร้าเห็นมาเห็นจุงอยู่เด้ <laughs> ตัวงามเราได้ปล่อยไปเลยของพ่อหนอมก็ได้เอาเรียบร้อยแล้ว นี่งามๆพ่อหนอมของพ่อหนอมแม่ F1 แล้วเอาโทรเช็คโทรถามพ่อหนอมเด้อเอามันพ่อหนอม 60,000 65นี่ของพ่อปีพี่น้อง นี่ของพ่อปีแต่ว่าคนบ่อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าก็งามอยู่ของพ่อปีนี่แล้วก็งามดีอยู่ แต่ว่าพ่อปีบ่อยู่ งามดีพี่น้อง ลูกผู้ใดพ่อปีนี่สวัสดีครับพ่อปี
ลูกโค้มตัวครับ
ลูกผมตัวงามอยู่เนาะ
ครับ
น้อยลูกตัวพ่อปีนี่
ลูกตัวเดียวนี่แหละครับ
ลูกโลแรกเนาะบุญหางก็งามอยู่ตัวที่สองผสมอีกแล้ว
ตัวที่สองในท้องนี่ละ
ผสม
21 22มือครับ
21 22มือมันนะสมยังไงอ่ะพ่อปีลูกเก็บ31พอเนาะ อันนี้ยังก็อันนี้ผู้ใดก็ออฟฟอร์ดเนาะ
ตัวนี้ ลูกสองก็จะโคนในไพ่พวกจักบ่
อ๋อจะโกนไว้แต่หนามันก็ได้เนาะ
ครับแม่น
เอาเบอร์โทรพ่อปีนะนี่
061
061
661
661 2875ของพ่อปีสุวรรณภูมิโทรเช็คโทรถามพ่อปีเพิ่นไปพี่น้องตัวใหญ่ หนาโหนกหนานุ่นดีพี่น้องหนาโหนกหนานุ่นดี อ๋อมื้อนี้การซื้อการขายก็บ่คึกคืนปานใดพี่น้องใบสัญญาก็บ่ปานใด บ่ปานใดเอาโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป โทรเช็คโทรถามไปเพิ่นไปพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว มันนี่ก็ช่วงเลือกตั้งคนก็บ่คึกคืนปานใดพี่น้องมันบ่คึกคืนปานใด อ่ะมันไปเรื่อยๆพี่น้องมึงไปนี่ก็ตัวผู้พี่น้องนี่ก็ตัวผู้ สวัสดีครับได้มาตัวมานี่ เดี๋ยวตัวเดียวโอ้หมาเนอะตัวนี้
ขายออกตัวไปนี่ครับ
มีแน่บ่ล่ะ
มีแน่นิดหน่อย
เอาทั้งไหนทั้งเสียบ่เหลือทอเก่า <laughs> บ่ได้บ่เสียบ่เหลือแต่ก็แม่สาวของแม่แยกลูกนี่ แม่สาวเนาะสูงเท่าใดนี่147เนาะ47ลงประมาณนี้แหละ147ลงเท่าไหร่ก็ 25,000เบอร์โทรมา 064 210 1864โทรเข้ามาเด้องัวมาใส่ครับ เสรภูมิเฮานี่เนาะจัดจอบจัดชงพี่ก็เว้าก็ว่ากันไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นเลยเด้อนี่แม่แยกแม่สาวเนาะ แม่สาวใหญ่พี่น้องแม่สาวงามดีพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป นี่ก็อีกแม่นึงแล้วพี่น้องนี่อีกแม่นึง ส่วนงัวกำลังถือกระเพราซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย กันงัวแพงกันว่า เงิน ช่วงนี้เงินหลายก็ได้งัวหลายเนาะ กันงัวแพงเงินหลายได้หน่อยเจ้าอันใดเนาะเปิดจักบาทละอ้ายเนี่ยเปิดจักบาทเนี่ย ปลายมันน่ะ
แม่น
20,000บ่หรือ
หมื่น
14,500โอ้นี่ปกติก็ราคา20,000กว่าพอดีนี่20,000 30,000ตอนแต่ตอนนี้เดี๋ยว14,500พี่น้อง14,500นี่โทรเช็คโทรถามไปสูง145ได้เนาะ สูง145ได้พี่น้องนี่ เอาเบอร์โทรมาเนี่ย 14,500 084
084 4740
4740
782
7823บ่
2
782โทรเจกโทรถามห้อยเพิ่นไปจัดจอกจัดจงพี่ก็เว้าก็ว่ากันไปบอกกันยาวๆกันไปนี่งาม นี่งามอันนี้ก็แม่นของเจ้าบ่ดิ โอ้จักบาทอันนี้คู่นี่
คู่นี้ว่าไป43ครับ F2 กับ F3 ครับ
40,000 F2 กับ F3 เนาะเราเป็นลูกผู้ใดเด้อแต่ละตัวนี่
ฮะ
แต่ละตัวเป็นลูกผู้ใดนี่
ตัวข้อไล่เนี่ยไปดูไอ้
นี่
ที่35ครับตัวนั้น 7539พอนอกทั้งคู่
อันนี้ 435ตัวนี้ 7539พอหลอดทั้งคู่เนาะแม่สาวน้อยเนาะ
พอนอก
พอนอกอันนี้เดี๋ยวแม่นี่เดี๋ยวบัดนี้
อันนี้ลูกคนตันครับ
ลูกคุณตันจักบาทลูกคุณตันนี่
ตัวนี้20,500
20,500เนาะลูกคุณตันได้นี่เอาเบอร์โทรมาในลูกคุณตันเนี่ย
083ครับ
083 364
364 5091
5091ลูกหัวอุ่นตันนี่20,000ได้ก็
20,500
20,500ต่อรองไปพี่น้องนี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใดพี่น้อง แม่บอกแม่พันธุ์ใดเด้อนี่หุ่นงามสีแสบตาเลยพี่น้อง หางก็เลยเข้าอยู่พี่น้องงามๆผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้อง มึงก็ไปเอาไปหยังอีก
ถูดีครับวะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเจ้าอ่ะ
อันนี้ครับ
ไอ้งัว
ตัวน้อยนี่ครับ
นี่ ตัวนี้แม่นบ่ตัวใหญ่
บ่แมนครับบ่แมน
ตัวน้อยจักบาทตัวน้อยน่ะ
ตัวไหน9,500ครับ
เอาบ่ถึงหมื่นแม่สาวน้อยอ่ะ
ครับผม แมนครับ
โอ้ย9,500ก็มีเด้อพี่น้องนี่9,500นี่แม่สาวน้อยเนาะอ้ายเนาะเอาเหลือเอามาตัวเดียวตัวเดียวนี่บ่
แมนครับซื้อเพิ่นครับซื้อเพิ่น
เอาซื้อเพิ่นเดี๋ยวไปใส่นี่
เดี๋ยวไปขึ้น
เดี๋ยวไปขึ้นรถเนาะอันนี้9,500นี่เพิ่นมาซื้อเพิ่นซื้อไปเลี้ยงพี่น้องนี่ อันนั้นก็คือสิเรียบร้อยเขียนเบอร์ไว้ นี่9,500ไปเอาเขาควักเอาเขาขึ้นรถ บรรยากาศซื้อขายงัวมันก็คึกคืนอยู่พี่น้องคึกคืนอยู่ จักบาทละแม่นี่ห้อย
4,700พอ
14,700แม่สาวน้อยคือกันนี่
14,700
14,700ไป 14,700เด้อนี่แม่นี่ เอาเบอร์โทรนะ14,700นี่ เบอร์โทร
098
098
228
228
1176
1176โทรเข้ามาเดี๋ยวง่วงมาใส่ครับนี่มือ
ถ้าจะ ละเอียด
ละเอียดเนาะ14,800ต่อรองไปนี่ส่งจากกิโลกิโลก็เว้ากันไปพี่น้องเว้ากันยาวๆเด้อพี่น้องอ่ะโทรเจตัวถามพลอยเพิ่นไป อ่ะง่วงก็หลายคือเก่า แต่ว่าคนซื้อรู้สึกจากบางตาจักหน่อย มันก็ตรงกับเรียกตังเนาะโอ้หลายตัวตรงมันนี่จักบาทละแต่ละตัวเนี่ยอ้าย
ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ
10,000 กว่าบาทพะนะตัวนี้หมื่นเท่าไหร่นี่
9,000ครับ
19,000แม่นี่เด้
15,000ครับ
มีปัญหาแม่นั่นเด้
18,000ครับ
18,000เอาเบอร์โทรมา18,000นี่ เบอร์โทรมา ขอเบอร์โทรเนี่ยมีวะ
4ครับ
084
765
765ยังก่อน765ยังอีก
034 ครับ
034เอาโทรเข้ามาพี่น้องนี่เอามึงรายละเอียดอีกทีนึงพี่น้องนี่แม่สาวเบิดได้เนาะ แม่สาวเบิดได้พี่น้องตัวละหมื่นกว่าบาท ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ ตัวนี้ก็เครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดง ตัวเจ๊ตัวถามปล่อยเพิ่นไป การซื้อการขายก็ต้องมึงกันไปล่ะพี่น้องมึงคักๆคันบ่นี่รายละเอียดบ่ได้ก็ ให้เพิ่นส่งรูปส่งไลน์ให้มึงก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง ส่งรูปส่งไลน์มึงก็ได้โทรเช็คโทรถามปล่อยเพิ่นไป บรรยากาศซื้อขายงัวก็มาคือเก่าบรรยากาศก็คือขึ้น พอให้ก็มาคือเก่าล่ะพี่น้อง พอมีก็ยังเอามาหลายถึงมื้อนี้แสดงว่าพอมีธุรกิจก้าวไกล เอาทั้งลูกทั้งหลานมาขายน้ำเป็นหมู่เลยบาทนี้ <laughs> แม่นว่าพอมี แม่นเหมือนเลยบาทนี้
แม่น
<laughs> พูดน่ะ
ลูกหลานหลายลูกหลานหลายหัวหน้า
ลูกหลานหลาย <laughs> นี่นั่นน่ะ นี่นั่นน่ะเป็นพ่อพันธุ์ดีมันก็เลยมีลูกมีหลาน
เออธรรมดาธรรมดาจังนี้ล่ะ
พ่อพันธุ์ดี เอาจักบาทแล้วนี่
24,000
อันนี้24,000แม่นี่เด้
แม่นี่ 14,000
แม่นี่14,000แม่พุ่นเด้
แม่นั่น 13,000
แม่นั่น 13,000แม่นี่เด้
ครับ แม่นี่29นี่ลูกมัน
แม่นี่29แม่ลูกนี่โอ้หลายอันนี้ก็แม่นมานี่อันนี้จักบาท
ครับ อันนี้ก็ 23แม่ลูกคือกัน
อันนี้ก็ 23โอ้ขายแบบครอบครัวได้พอมี
ครับผม
<laughs> เอาศูนย์เบอร์โทร
ครับ ครับ
0854757314 เอาเบอร์โทรพอมีบ้านโหราเนาะ
ครับผม ครับ
บ้านแค้นโหราโทรมาเด้อพี่น้องเอาโทรเช็คโทรถามพอมีไป
ครับผม
จัดจอกจัดส่ง ก็บอกไปบอกกันยาวๆเด้อพี่น้องเอามันๆพอมีเอาสวัสดีครับ
ไปหัวหน้าเรื่อยๆครับผม
อ่ะ ต่อพี่น้องต่อ โอ้โอ้เป็นแต่นี่แต่ จักบาทละพอกอบนี่
ตัวนี้ 14,000 ครับ
14,000นี่ของพอกอบ14,000เอามาจากตัวนี่อันนี้เนี่ยอันนี้จักบาทคมนี่
นี่ครับ ขายแล้วครับขายแล้ว
เรียบร้อยแล้วได้จักบาทได้แน่ว่าพอกอบนี่
ขาย 37,000 ครับ
ขาย37,000โอ้ลูกตัวเมียเนาะ
ตัวเมียครับ
ลูกผู้ใดลูกผู้ใดก็ยังงาม
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตนะนี่
มันหัวตัวอันนั้นได้ขันเนื้อหนังมันนี่สิตัวดีคักเติบอยู่
แม่นตัวดีอยู่เนาะนี่เนาะ
ขนาด
เบิ่งแม่มันนี่
แม่มันยังถ่ายเต็มอย่างนี้โชว์อยู่
แม่นท้ายเต็มพร้อมนี่เต็มเลยนี่ แต่ว่าของพอกอบเอามานี่มีแต่บักคักเนาะ
งวดนี่งวด แม่งวดอันนี้บ่มีจ่อยหรอก
แม่นบ่จ้อยนี่ อันนี้เหลือตัวเดียวนี่เนาะพอกอบเนาะมีแน่อยู่ดอกเนาะนี่ตัวนี้
ครับผม ก็พอได้ใช้ครับพอได้ค่าน้ำมัน
พ่อนี่แน่อยู่ อันนี้จักบาทก่อนนี่
14,000 ครับ
14,000เอาเบอร์โทรมา14,000
080 106
080 106
3200
3200โทรมาพอกอบเด้อนี่คันที่มาหาพอกอบอุดหนุนพอกอบกับมากระทั่งเขากะนี่ล่ะ เลยมองเส้นสัญญาซื้อขายนี่เคยโกกำสาอ้าวนี่ล่ะพอกอบ
ครับรับประกันตำหนิให้ครับ
พอไพบุญรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ผมมีหนีไปไส
แม่นบ่มีหนีไปใส่อยู่อ้าวเก่านี่ล่ะ
ครับ
คันไปยโสก็อยู่แถวก้นคอยไปน้อยๆนั่นล่ะแถวอ้าวน่ะทุกสนาม
ทุกสนามครับ
พอกอบพอไพบุญเด้ออ้าวโทรเจกโทรถามอุดหนุนเพิ่นไปคันบ่เห็นทางคันบ่มึงทางโทรศัพท์ก็เข้าสนามก็หาเพิ่นก็อุดหนุนเพิ่นน่ะพี่น้อง ปรึกษาเพิ่นมึงง้อกล้วยสิซื้อสิขายแบบใดมันจังบ่ได้ติดไม้ติดมือก็เว้ากันไป คันบ่อยากติดไม้ติดมือก็ปรึกษาห้อยเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่ กันซื้อแบบว่าซื้อแบบบ่รู้เรื่องมันติดมือขายก็ออกยากเห็นบ่ล่ะ หาห้อยเพิ่นเสียมันไปอันนี้จักบาทละบาทนี่
ผมนี่ห้อง26,000
นี่26,000นี่เราก็ขัดมาแล้วเนาะพอเนาะ ขัดมาสิว่าสิได้เทละโตได้เจาะจงแล้วเจาะจงอีกเนาะวิธีวิธีนั่นวะ
ยังขายยากอยู่
เฮาออกมาให้เพิ่นไปเลี้ยงมันเมืองยากเด้แม่นบ่ไอ้ มันบ่แม่นว่าสิไป
ไม่ถือใจเพิ่น
จังได๋จึงสิถือใจผู้เพิ่นสิซื้อแม่นบ่ล่ะ
บ่ถือใจเพิ่นบ่ได้เงินเพิ่นแล้ว
นั่นแนวนี่แล้วเนี่ยนี่แล้วจังอีพอออกมานี่ก็แม่ได้ต้องให้แม่ลูกก็ราคาก็ต้องพอฟังแม่นบ่ คันราคาแข็งหลายเฮาก็ไปยากเพิ่นก็ซื้อยากเฮาก็ไปยากเฮาไปที่ขาดทุน น้ำมันรถไปเนาะพอเนาะเอาเท่าใดก็บัดนี้ เขาเรื่อง
ห้อง 26,000
26,000เอาเบอร์โทรมาบัดนี้
061
061
041
041
6383
6383เอาโทรเข้ามาพี่น้องเอาตอนนี้ก็นี่แหละเมียแม่ลูกเนี่ยผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเพิ่นเด้อพี่น้อง งัวกันอยากให้หาให้ยังก็ปรึกษาก็โทรเว้ากันเนาะอ้ายเนาะ โทรเว้าโทรปรึกษาเพิ่นไปนี่แหละงัวเล่าพี่น้องบอกกันยาวๆกันไปแล้วพี่น้องเอาตลาดงัว ชมพู่พุทธละเอียด คลิปแรกเอาซ้ำนี้ก็พี่น้องก่อนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ สวัสดีครับ